มันไม่ใช่ของเราค่ะพี่ คือเขาใช้หยาดเหงื่อแรงงานของเขาแลกมา บางคนอาจจะใช้ปนกับน้ำตามาก็ได้อย่างเงี้ยพี่ คิดถึงใจเขาใจเรา ถ้าเกิดของเราหายเราก็อยากได้คืน ที่บ้านหนูอะค่ะ ประกอบอาชีพขายรถไถนาเดินตามเกษตรมือสองอะค่ะพี่ แล้วทีนี้คือลูกค้าเนี่ยเขามาซื้อของที่ร้านนะคะเขามาซื้อรถไถนาที่บ้านไปหนึ่งคันนะคะพี่ทีนี้ก็คือเขามาซื้อเสร็จปุ๊บก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปแบบ ทำงานต่างๆอะค่ะพี่ แล้วทีนี้มาเจอกระเป๋าของลูกค้าอีกทีก็ประมาณ6 โมง ทีนี้พ่อก็เลยโทรหาหนู ถามว่าเนี่ยลูกค้าลืมกระเป๋าตังไว้คนไหน คือหนูก็ ที่แรกก็ไม่รู้ว่าเป็นของลูกค้าคนนี้ หนูก็เลยบอกให้พ่อไปหาผู้ใหญ่บ้านว่า เนี่ยก็คือเก็บกระเป๋าตังค์ได้นะเพื่อความบริสุทธิ์ใจเราแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านไว้ก่อน ก็คือที่แรกก็ลง Facebook ค่ะพี่ลง Facebook ประกาศตามหาค่ะว่าใครพอจะรู้จักพี่คนนี้คนนี้ไหม แล้วทีนี้ก็ มีคนแชร์ช่วยๆต่อๆกันไปหลายคนอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ไปเจอ Facebook พี่คนนึงเขาเป็นคนแนะนำพี่คนเนี้ยค่ะ พี่คนที่ทำกระเป๋าตังค์หายเนี่ยค่ะ มาซื้อรถที่บ้าน ผู้ใหญ่เขาก็เลยติดต่อไปกับคนคนเนี้ยค่ะ คนที่พามา ก็เลยได้รู้จักว่าบ้านพี่เขาอยู่ที่ไหนที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ใหญ่ก็เลยประสานงานกับผู้ใหญ่บ้านอีกคนนึงอะค่ะ ก็ให้ประสานแล้วก็ ลูกค้าก็รู้แล้วก็มารับที่บ้านผู้ใหญ่สมพิษเนี่ยค่ะพี่ เขาก็บอกว่าขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าน้อยค่ะที่จะได้คืน ถ้าเกิดว่าเป็นเงินเป็นอะไรหายเงี้ยค่ะ เขาก็ดีใจอะค่ะ พี่ที่เขาได้คืน มันไม่ใช่ของเราอะค่ะ พี่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นของเราเราก็คงต้องลำบาก คือเขาใช้หยาดเหงื่อแรงงานของเขาแลกมา บางคนอาจจะใช้ ปนกับน้ำตามาก็ได้อย่างเงี้ยพี่ คิดถึงใจเขาใจเรา ถ้าเกิดของเราหายเราก็อยากได้คืน ก็เลยอยากคืนให้เขา เพราะว่าถ้าเราทำมาหากินสุจริตอ่ะ พี่เขาก็อาจจะบอกต่อไปก็ได้ว่าเออร้านนี้ซื้อขายซื่อสัตย์บริการดีตรงต่อลูกค้านะ ผลตอบแทนกลับมาเราก็อาจจะได้คืนกว่าเงินแสนนี้ก็ได้ค่ะพี่